สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องรจนาสาวลาวเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าตื่นแต่เช้า สิไปหาเห็ดก่อนพี่น้อง อันอยู่ดอนห้วยโมงพี่น้องเอ้ย เป็นสีด่างสีเมอๆ เนาะพี่น้อง มาเห็ดอยู่ห้วยโมงพี่น้อง ยามเช้าๆ ไปลองไปเบิ่งก่อน สิได้หรือบ่ได้ก็ติดตามกันเนาะพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง โอ้ คนมานำกันก็ไปก่อนสองคนพี่น้อง รจนาก็ย่างค่อยๆ เนาะพี่น้อง ตามหลัง ถ้าย่างไวมันก็จะเป็นวูบๆ วาบๆ เนาะพี่น้อง ตื่นมากะ เฮากะค้างข้าวหน้าบ่ทันล้างเนาะพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดแหละ บรรยากาศยามเช้าตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง เป็นสีครึ้ม เมื่อคืนนี่ก็ฝนก็ตกอยู่พี่น้อง ทั้งตกทั้งลม ลมน่ะแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฝนน่ะบ่แฮง น้อยหนึ่งนะพี่น้อง เปียกหน่อยหนึ่ง บ่พอสิชุ่มสิเย็นพี่สังซ้ำ งัวกะตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไปเข้าป่าเห็ดเนาะพี่น้องบัดนี้ สบายดี หลังจากอันที่เฮาไปหาเห็ดมาแล้ว เฮาบ่ได้เห็ดเนาะ เฮาก็สิมาขุดจุดจี่พี่น้องเอ้ย หั้นน่ะ ทางฝั่งทางนั้นน่ะ
ใช่
บ่ มันทันละขุดออกมาซ้ำ อันสองคนนี่ก็มาแต่ขุดจุดจี่ บ่สบายดีกล้องเขาเลย
สบายดี สบายดี ขุดจุดจี่
มาเด้อ มาขุดจุดจี่
แม่ไข่บ่จุดจี่นะ
โอ้ย สงสัย
เอาจุดจี่ไปไกล กูก็สิบ่ กูสิหนีออกจากประเทศแล้ว
เดี๋ยวไปหาเห็ดก็บ่ได้ มาเลยจุดจี่ หาหน่อไม้ก็บ่ได้
บ่หมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่จุดจี่เพิ่นมากอยู่
จุดจี่
บ่ได้หมานจุดจี่เนาะมื้อนี้ เบิ่งเสียครับเบิ่ง
เบิ่งในมือ
ขุดจุดจี่
ขุดจุดจี่ ขุดจุดจี่ก็ได้ เมื่อคืนก่อนน่ะ อีดังนี่ก่อน
ยังเอาบ่
เออ ไปขอขัวลงมาดู ยังกินสองสามตัวนี่
มันสิให้เบิ่งเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่เห็ดกะ อู้เนาะ หมานกะหมานคักหมานแน่ เห็ดเผาะก็ได้ บ่หมานแนวใด เห็ดขาวก็ได้ เห็ดขกก็ได้ เหลือแต่เห็ดก่อนี่ หมานเนาะพี่น้อง
ขกก็ใช่ แต่ว่า
อันละขกซี่อันนั้น บ่ได้ บ่มีเห็ดนะ ยังบ่ทันละเกิด เกิดก็บ่หลายเนาะพี่น้อง แต่จุจี่นี่ขุดประมาณสองขวยนี่พอกิน ขี้ควายบ่จังไงหั่นน่ะ อีอันนี้ก็จุจี่หลายๆ หนึ่ง
นี่เด้อ ขุดจุจี่มื้อนี้ได้หลายกว่าหมู่ ปกติไปขวยหนึ่งนี่ได้อยู่สองโต สามโต
ฝนมันตก
ช่วงนี้มันยังน้อย เองไปเยื้องกันนะป้า
หลายกว่านี้บ่
โอ้ย หยั่วๆ อยู่ แฮงบ่อยากขุดอีก
แล้วกลางคืนมันได้จับขี้มัน กลางเว็นมันได้จับหยัง จับจุจี่โลด
จับจุจี่แต่กลางคืน
ขนาดไหนล่ะนะ
กลางคืนเราไป
ไต่หยั่วๆ อยู่ตัวนี้ก็มี
กลางคืนเนี่ยมันดุดไปเอาอยู่ในขี้มัน
เฮาให้เสียหยัง
หุบผึกกันเลยบ่
แนวเฮาบ่ได้ขุด เฮาก็กวาดขี้มันออก เฮาก็หุบอย่างเดียว
ขนาดเราขุดบ่ให้ขี้ บ่บายขี้ได้ฮะ
ว่าแต่จุจี่เด้
ว่าแต่จุจี่ ขี้งัวยังติดเสื้อ
บ่อยากสิไหวเลยกันนั้น อู้ ไปหาหยังก็บ่หมาน เอามื้อใดก็มิด เอามื้อใดก็มิด
หนังขนาดนี้
สาหมู่น่ะสาดีพี่น้องเอ้ย สาโตน่ะบ่ดีจักเทื่อ
หาอีก หาอีกบ่
หนีโควิดเข้าป่าหาเห็ดก็ยังบ่ได้อีก สิได้ไปหาโควิดเลย
ยังหาอยู่ซิ
เข้าในเมืองในนาพู้นแหล้ว
เขามันเว้าหรือว่า
เขาเจ้าประกาศบักเลอบ่ให้ไปเลาะไปเที่ยว
ไปเที่ยวอยู่ไส มันยังสิมีหม่องไปเที่ยวอยู่ที่เขาปิดเบิดนะ
อ้าว เข้าในเมืองในนา ปากซ่อง
ก็มีแล้วก็ยังประกาศ
ไปปากซ่อง ปากซื้อ
ปิดบ่
ไปอยู่ เขาก็มีฮ้านขายเครื่องเขาเนาะ เขาก็ต้องอยู่แน่ละเว้ย
เขาก็บ่อยู่ก็ได้กินเนาะ
ทำมาหากินเฮ้ คือเฮานี่น่ะ ก็ยังบ่เห็นอยู่เฮือนซั่นน่ะ
เฮาอยู่เฮาเข้า
ตื่นแต่ดึกๆ เข้าป่าหากิน
เข้าป่าหากินก็บ่ได้กิน
เออ ก็บ่ได้
ได้ ได้จริง
ได้จุจี่ กูเมื่อยแล้วกู
เอามาป่นได้จุจี่ก็แซ่บ
หัวนะ ป่นแมงขนุน แต่มื้อน่ะกิน มีไปกินเบิด
ปลาทุกคนกินเบิดป่นแมงขนุน
ว่ามึงใส่
อันนั้นนะ เออ ใช่ เออ มึงเขี่ยออกไป ผมมึงบึ้มอยู่เลย นั่นน่ะ
จุจี่กะ
มื้อนี้มาขุดจุจี่กับสาวไทยพี่น้องเอ้ย หาเห็ดพร้อม แต่บ่ได้เห็ด มาเบิ่งสาวไทยอันขุดจุจี่เนาะ สาวลาวก็ขุดคือกัน <laughs> สาวไทยกับสาวลาวขุดจุจี่
เสียงผู้ใหญ่บ้านบ้านนาโมงบ่ว่าเอา คือเสียงคือบ่คือแท้
อุ้ย
อ้าว
บ่คือลุงโสมว่าบ่แม่นลุงโสมติ
แม่น
จะเฮาย่างมาพอจุจีนี่ใส่หลายๆนั่น
โอ้ย
ทางเทิง
ดอกจุจุขุดจุจีเมื่อตัวเมื่อมันจะบ่ได้เสียที่เอายังมีได้กิน
อุ้ย
ถ้าที่ขึ้นมาเก็บม่วงก็คือจะงัวนำเบิดล่ะ
จุจีไข่นะ
จีไข่
ขุดจุจี ขุดจุจีไข่เนาะพี่น้อง
เอาดอกเห็ด
ป้าเบิ่งเลยว่าพี่น้องเราโอเคก็เป็นตาแซ่บอยู่ว่าพี่น้อง เฒ่ายังคือคนหาอันนะแท้เนาะพี่น้อง
คือคนหาบ่
คือคนหา
บ่เฒ่าเด้อจ้า
เฒ่าตะเขียวอยู่เลย
แข้วก็บ่เฒ่า
เบิ่งในพี่น้อง เฮ็ดกันดิ มันเกิดแต่ปีเกปีกายนี่พี่น้อง
เฒ่าแอวก็ยังดีคือเก่า
นี่เว้ยมันเกิดแต่ปีกายนี่ได้เฮ็ดนะ
จำพี่นางมันเล่นติ๊กต็อกเมื่อวานนี้ก็เพิ่นชื่ออิหยังก็สาวมือสอง สภาพใส่ได้ท้องลายแน่ๆ
ส่งมาวิวบ่
เออบ่ได้ลงดอกกินหัวซื่อๆ มันบ่พอสิดิ้นได้จริง ดิ้นแล้วมันจะหัว มันจะเจ๊คนนี้แหละหลินอยู่
ไปต่อกันกล้วยใหม่เนาะพี่น้อง
ตาขี้กลัวจะกระตา
พ่อกล้วยจุจีใหญ่พี่น้องเอ้ยเอากล้วยนี่ก็คือสิเมื่อละบัดนี้
บ่เมื่อแล้วบ่แล้วพอกิน
นี่ก็คือ
ป้าโธ่ว่าอันใดก็ควงตายแท้นี่ เนาะพี่น้อง
เอาอย่างใหญ่นี่ได้
กล้วยนี่ก็กล้วยห้าวอีหยังนี่แหละยังสิบ่เมื่อพุ่นน่ะเบิ่งในฮูน่ะพี่น้อง กระดกกระโดด
ก็ได้กระโดดไป
มีมันอยู่หลุมพุ้น
คือเลิกแท้เนาะ
ขุดบ่ถึงดินอ่อนโดยมันสิเสาะไปยังดุดอย่างเดียวแล้วเว้ย
ดินแข็งก็อยู่หลุม
มันดุดอย่างเดียวมันอ่อนอ่อนสำหรับมันเนาะ
แต่แข็งสำหรับเฮา ไปจ้ะ ยันบ่ได้ตีเอ้ยยันบ่ได้กิน
โอเคเนาะพี่น้อง
กันอยู่ในนี่แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ พอเมือบัดนี้ เอาครัวนี้แล้วเราเมือ พอจังได้ก็เมือเนาะพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮง